สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ระดมพล เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่ ถอย
ระดมพล เฮ้ย ตามข้ามาเลย
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เนทไอ้เหี้ยมึนเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้สัตว์แย่งฟาร์มแม่งไอ้เหี้ย ป่วยเล่นอย่างนี้สัตว์เอาฟาร์มหาแม่มึงเหรอ
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
สาโลมให้แม่เย็ด หวายเอ้ย
Dragon and Slayer have appeared.
ระดมพล
ป่วยอะไรสัตว์เย็ดแม่ไม่ดีอะเสือกเปิดไอ้เหี้ย
อะไรหุบปากไป
ป่วยอะไรดอกเย็ดแม่ผู้หญิงกูก็ด่าหมดอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรเล่นเล่นเล่นไกลๆมึงอะ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ด่ายันไทยเกมอะกูบอกเลยเหี้ยซานินไม่ฟาร์มเลยแม่เย็ดเรื่องมาทำควยอะไรสัตว์เรื่องมาทำเหี้ยอะไรแม่เย็ดนะ
แล้วแกจะแรงเพื่ออะไร
ความถูกต้อง
เรื่องมา
อ่ะ
เท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ทำไมไอ้สัตว์เรื่องมาหาพ่อเหรอฟาร์มตอนแรกกูเลือกฟาร์มไอ้สัตว์เย็ดแม่มาแย่งเลือกฟาร์มกูสาย้ายมาเล่น roam ให้ไรเหี้ยอีกควายเอ้ย
ก็ทีแรงทีอ่ะ
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยไม้ก็ไม่ดีเสือกจะเปิดอีก ใช้มึงใช้รุ่นอะไรวะไอ้เหี้ย
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
ฮะไอ้สัตว์ gaming ไหมเนี่ยหน้าไอ้
แล้วแกจะแรงเพื่อ
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
หน้าหีโทรศัพท์ gaming เหรอศัพท์ gaming อายเอานะไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยหน้ามึงเด็
ไม่ด่ามึงตายหุบปากไปเหี้ยผู้ชายสักปากปาก
หน้ามึงอะเหี้ยไอ้สัตว์ กูอะไรไอ้สัตว์หน้าหี
ไม่อยากจะเชื่อ
จะเป็นไป
เด็กเวรไอ้เหี้ย
มีปากแล้วพูดดีๆไม่เป็นไอ้ตาย
เหมือนมึงไอ้ดอก
แล้วมึงเป็นไรอีดอกไอ้สัตว์
แล้วมึงคุยอะไรไอ้สัตว์เย็ดแม่อสุจิหมามันจะเกิดมึงแย่งอสุจิหมาเกิดจริงๆไอ้เหี้ย
ปากมึงเด็กพอตาย นั่นแหละ
แตงอสุจิหมาไปเกิดไอ้เหี้ยเอ้ยกูงงเลยเย็ดแม่หมาจะเกิดแตงอสุจิหมาไปเกิดไป
เป็นผู้ชาย
ใครหยุดข้าได้
อีก กูนี่รั่วเลยครับแตงอสุจิหมาคนเหี้ยอะไรอสุจิคนแตงอสุจิหมา
หน้าหน้าดอนหน้าหนัง หน้าหนังหน้าหนังควาย
มึงไม่สงสารหมามากเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยสงสารหมาว่ะหมาจะเกิดแต่คนเสือกชิงหมาเกิด
ระดมพล
ตายแกบนตายแล้วครับผมเข้าดิเหี้ย รอเหี้ยอะไรสัตว์เข้าดิควายเข้าดิ
เสือกอะไรอ่ะ เสือกอะไรอ่ะมึงก็เสือกอะไรอ่ะ
An enemy has been
เสือกอะไร อ่ะ
เข้าดิ
defeated.
เสือกอะไรอ่ะ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
คุยอะไรสัตว์เด็ดแม่ชิงม้า
แล้วมึงเสือกอะไรอ่ะ
Enemy
เกิด
กูพูดเสือก
has been
ไม่มี
อะไรอ่ะ
defeated.
กูมึงก็แพ้ไอ้เหี้ยกูบอกเลย สัตว์อีดอกฝีมือแบบ
An ally has been defeated.
มึงอะกะโหลกกะลาไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ไปคะ
สัตว์อีดอก
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีกูมึงก็ แพ้กูบอกเลย
ความถูกต้องเท่านั้น
มึงตาย
พูดแค่นี้แหละไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งกับกูได้ในเกม
จะนำมาซึ่งชัยชนะ
ตายเถอะตาย
นอกจอหนึ่งหนึ่งตบกับเมียกูได้ไอ้สัตว์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ทรงซ้อมเนี่ยทรงซ้อมหรือว่าดมเกเล่นดมเกเล่นเกมหรือว่ากินน้ำท่อมหรือว่าสายน้ำท่อมดูดเนื้อฮะไอ้สัตว์หรือว่าแนวเด็กช่าง
เรื่องของมึง
บอกมาทีดิ
เรื่องของมึง
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
เรื่องของมึงที่อะไรถามมึงไอ้สัตว์
เรื่องของมึง
ถามมึงนะเนี่ย
เฮ้ย
เรื่องของมึง
ไอ้เหี้ยมันเรื่องของมึงเรื่องของมึงไอ้สัตว์กูถามมึงนะเนี่ย
You have defeated an enemy.
โหดเกิน
มึง
ถามมึงก็ต้องเรื่องของมึงดิไอ้เหี้ยมาถามไอ้สัตว์มาบอกเรื่องของกูอีกไอ้สัตว์
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
มึนเหรอไอ้เหี้ยมึงมึนเหรอ กูถามมึงบอกเรื่องของกูมึงบ้าเปล่าไอ้ดอกไอ้เหี้ยเรียนภาษาไทยตกแน่เลยนี่กูจบแค่ไม่ไอ้เหี้ยกูจบแค่แบบว่า จบน้อยอ่ะกูว่ากูจบน้อยมึงจบมอะไรม.3ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยม.4กูไหมเนี่ย
มา
ตายนะกูบอกให้ ไอ้สัตว์
ไม่บอก
เย็ดแม่ตอนนี้กู24แต่กูก็มีเยอะอ่ะมึง add เฟซกูมาดูได้ไอ้สัตว์เย็ดแม่กูไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวไอ้สัตว์ไอ้ควายกูใช้สมองด้วยไอ้โง่
สันดานมากเลย พอ 24 คืออายุแค่
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไอ้เหี้ยทะลุถุงยางมาเกิดเด้ยจัด
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
มึงกูอยากไปต่อยหน้ามันมากเลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
มาดิยิงดิมายิงดิ
An enemy has been defeated.
เอ อ
Onslaught.
เออ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ไม่พูดแล้วเหรอโอเคกูจะได้ปิดไมค์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
Bloodbath.
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
An enemy has been defeated.
แยก ส่วนไปซะ
Shut down.
ตามข้ามาเลย
Double kill.
รวมตัว
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
Bloodbath.
Slayer has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
จงสังเกตศัตรู ให้ดีๆ
Your team has destroyed a tower.
แยกส่วนไปซะ
An ally has been defeated.
สุดท้ายก็มีจุดจบ
Shut down.
ลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated. Dominating.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ระดมพล
Ultimate.
แยกส่วนไปซะ
Legendary. You have defeated an enemy. Double kill.
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
นั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ ไม่มีใครหยุดข้าได้
Nice assist. Nice assisting.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
จบเลยครับจบเลยครับ จบได้จบเลยครับ
ตามข้ามาเลย
รวมตัว รวมตัว รวมตัว
Ultimate.
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
ไม่ได้ ดาร์กก็ดาร์ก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 ดีกว่า
Dark Slayer has been
สวย
ตามข้ามาเลย
Shut down.
ความถูกต้องเท่านั้นมังกรจู่โจม
Onslaught.
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย แยกส่วนไปซะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โจมตี
มังกรมั้งมังกรมั้ง
Your team has destroyed a tower.
ตามข้ามาเลย ไม่มีใครหยุดข้าได้
Legendary!
รวมตัว
ตามข้ามาเลย
Holy Dragon has been defeated.
สังเกตศัตรูให้ดี
เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been defeated.
จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ
Double kill!
ยี่แบตจะหมดแล้วว่ารีบจบได้ป่ะ
Legendary!
เหลือ 10% เอง
You have defeated an enemy!
ไม่มีใครหยุดข้าได้ ข้าจะไม่ถอยกลับ
Legendary!
โจมตี
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
โจมตี
ไปดิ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  จบเลยจบเลยจบเลยเลย
โจมตี
เอาเลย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 
Ultimate! Your team has destroyed a tower.
สวย บอส
You have defeated an enemy. Ace. Victory!